สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie Mysatic ในเกม Plants vs Zombies ภาคสองกันนั่นเอง เย้ เรากำลังจะได้ปราบบอสด่าน Dark Ages แล้ว หรือโลกแห่งอัศวินนั่นเอง เราจากจากด่านแห่งอัศวินเสร็จแล้วก็จะได้ unlock เราจะได้เล่น map Neon Mix Mix Tap Turn แล้ว Turn หรือเปล่า เออ น่าจะโท โอเค เดี๋ยวเรามาลองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็ไปลุยกันในที่สิบเก้า แล้วก็ในที่ปราบบอสกันดีกว่า อู้ โอเค ตามนี้เนาะ คือที่ผมเลือกเนาะ ภารกิจเราให้เราปกป้องเอาชีวิตรอดและปกป้องตามพืชที่เขาที่มีตามแถบดำและเหลืองตัดสลับกัน นี่ โห แถมอยู่ใกล้ซอมบี้มาก แถวที่ซอมบี้จะมามากเลยอะ โอเค ไป let's go อย่าเด้งแรงสิ โอ้ถ้ามันเข้ามาใกล้ Magnet Shroom ผมนี่ผมช็อตเลยนะ ไปเรื่อยๆเลย ไปแล้วโอ้โห ความสามารถของ Magnet Shroom คือมันจะดูดสิ่งของที่เป็นโลหะทั้งหมดเข้ามาหาตัวเองนะ อุ๊ย ขอใช้เงินหน่อยละกันเนาะ วับ อุ้ย sorry กด โอ้ย โอ้โห เสกเป็น อืม อือหือ ไปเรื่อยๆเลย นี่ความสามารถของแมนเนชรูใช้อันตีแล้วมันจะ ดูดสิ่งของที่เป็นโลหะทั้งหมด โอ้ my god โลหะทั้งหมด แล้วก็ยิงใส่ศัตรูได้นะ <laughs> และอันติ โอเค เราสามารถผ่านมันมาได้แล้วกับไนท์สิบเก้านะ เย้ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูหน้าตาของบอสกันดีกว่า บอสจะหน้าตาโหด แล้วจะยาก แล้วจะจะเกิดอุปสรรคอะไรบ้าง การต่อสู้กับบอส บอสในด่าน Dark Ages นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอ้ โอ้นี่ไง เฮ้อเฮ้อเฮ้อกลับมาเจอกับฉันอีกแล้วนะ เจ้าต้นพืชทั้งหลายแหละ ครั้งนี้แกอย่าหวังที่จะชนะฉันได้นะเจ้าคราซี่เดฟฉันจะเอาสมองของนายมาทำ มาทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ได้เนี่ยอ่าอ่าอ่า มาแล้ว <laughs> อู้ มันมีความลับอะไรอยู่ใน plant food ของพวกนายเหรอ และฉันถึงอยากจะเอา plant food มาขยี้แหลกให้คาเท้าฉัน และฉันจะให้ เหล่า plant food ฉีก ให้ฉันจะฉีกพืชให้เป็นชิ้นๆและโยนให้ซอมบี้กินด้วย ฉันรู้สึกว่าเจ้าซอมบอสนี่คือจะเอาเรื่องเราไปกันใหญ่แล้วนะ ครั้งนี้เราอย่ายอมแพ้เด็ดขาด และต้นพืชของเราจะต้องทำอะไรสักอย่างด้วย คิดว่ารีบจัดการรีบจัดการปัญหานี้ดีกว่า อือหือ โอ้ย เฮ้ยอะไร ลอยอะไรมาจากฟ้าโอ้ โอ้ เราเจอกับเจ้าบอส ในร่าง ร่างเจ้ามังกร โอเคเดี๋ยววางต้นพืชกันเลย นี่จุด แถม เป็น ตัวละครบอสที่มีจุดอ่อนนะครับตัวแรกของเกมเลยที่มีจุดอ่อนเนาะ จุดอ่อนก็คือ คือ เหล็กที่อยู่ตรงจมูกนะครับเราจะเราจะต้องใช้เจ้าต้น Magnet Shroom Magnet Shroom ของเราเนี่ย ก็ไปยิงจมูกให้ตาย ใช้แม่เหล็กให้ตายเลยโอ้โหแล้วความสามารถเผาไฟได้ด้วย โอ้โหห้ามวางด้วยจนกว่าสภาสภาพจะหายไป โอ้โห โอ้ปันน่ารำคาญ เออเจอซอมบี้พ่อมด โอ้โห เอามาบังไว้ อือหือ เลือดบอสโอ้ ลดได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ลดได้ส่วนหนึ่งแล้ว โอ้โห ที่ว่าล่ะฉันไม่ยอมแพ้เด็ดขาด โอ้ย ไม่แค่เลือดขั้นสองเหลือแค่สองขั้นยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย โอ้โหย โอ้ยโอ้โหย แม่จ๋ายอมแพ้ได้ไหม โอเคมีอันตีพอดีเลย โอ้โหมันส่งบอสมันส่งยักษ์มาอีกแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเสกสมุนซอมบี้มาเดี๋ยวนี้ เฮ้อไม่ยอมหรอก ไม่ยอมเหรอ โอ้ยหมดหมดหมดตายหมดพืชผมโอ้ย นี่ช็อตให้ตายเลยจ้า <laughs> อยู่ตัวทวงความเจริญ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่หยุดหรอกเว้ย ฉันจะหาทางทุกวิถีทางขัดขวางแกให้ได้ โอ้ย โอ้ my god โอ้โหแล้วเสกพ่อมดมาด้วย ซอมบี้ พ่อมดซอมบี้นี่ยังเกลียดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้โหแล้วมันก็เสกรัวๆเลยจ้าอ้าวระหว่างมัวด้วย โอ้ my god คืนนี้เราจะรอดไหมเนี่ย ขอเอาแป๊บนึงนะ โอ้ my god โดนเผาเป็นสิ่งเสี่ยง หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าทำลายต้นพืชของฉันนะ แหมอีกต้นไม้พวกนี้รักกันดีนักใช่ไหม เอาลูกสมุนไปแล้วกันถ้าแกยังไม่จุใจ โอ้โห แล้วก็ส่งลูกน้อยของฉันไปด้วย อ้ายเนี่ยเอาใส่ไม่ทัน โอ้โหส่งมารัวๆ โอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดทำร้ายแคซี่แดได้แล้วเฮ้อไม่ยอมลักหยุด ไม่ยอมอีกใช่ไหมเอาไปอีกโอ้พอแล้ว ฉันเจ็บทรมานโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วยอมแพ้เพราะแกดีกว่าเออ โอ้โห เราได้ปราบบอสในด่าน Dark Ages หรือโลกแห่งอัศวินเรียบร้อยแล้วเย้ อือหือรอบนี้การปราบบอสรอบนี้ก็จากชุลมุนนิดหน่อยนะ จะมีการชุลมุนนิดหน่อย และนี่จะก็จะเป็นกุญแจ unlock ในด่านนี Neon Mix Mix Mixtape Turn นะครับ คือด่านหน้าที่เราจะเล่นกันนั่นเอง เย้ โอ้ย ฉันแพ้ ครั้งนี้ฉันยอมแพ้แกก็ได้ แต่ครั้งหน้า ฉันจะฉันจะมาเอาคืนพวกแกแน่ๆ ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าต้นไม้หน้าโง่ บายลาก่อนลัด อือหือ เราได้กุญแจ unlock ด่าน Neon Neon Mixtape Mixtape Turn แล้ว คือแล้วก็เป็นด่านหน้าที่เราจะได้เล่นด้วยเล่นในโหมดแคมเปญต่อไปด้วย โอ้ในเงินถึงห้าร้อยเลย แล้วก็ถ้าทำ quest ปราบบอสแต่ละด่านได้สำเร็จนะครับ มันก็จะเฉพาะ ส่วนอัปเกรดของพืชทุกต้นเลยนะครับ ที่เป็นสามารถ unlock ได้เนาะ ให้กับทุกต้นเลย Continue ครับ โอเค เกือบสามทุ่มแล้ว เย้ เรา unlock unlock ห้วงเวลาด่าน Neon Mixtape Turn แล้ว เย้ งั้นคลิปคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ละกันเนาะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเกม Plants versus. Zombies ภาค สอง นะครับ ปราบบอสใน ในโลกแห่งอัศวินนะครับ หรือด่าน Dark Ages นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกัน gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะ สำหรับวันนี้การ gunnie Mysatic ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่อ้าว บ๊ายบาย เย่ ลาก่อย